คลิปนี้จะเป็น random สำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้ เขารู้สึกว่าการที่ได้มาพบมาเจอคุณเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบราวกับเป็นปาฏิหาริย์ เป็นเวทมนต์ เป็นสิ่งวิเศษที่ได้มีคุณในชีวิตหรือได้พบได้เจอเนาะ อีกนัยหนึ่งถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันสะดุดหรือมีปัญหากันเนี่ย เขาก็บอกว่าแอบหวังว่ามันจะมีปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างที่ทำให้เรื่องของคุณกับเขาอะมันเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีขึ้น เขาไม่ชอบเลยอะค่ะ เวลาที่คุณกับเขาอยู่ในโหมดดราม่าใส่กัน บางคนก็มีเรื่องสะเทือนใจ เสียน้ำตาไม่เข้าใจกันเนาะ เห็นปะ ฝนหยดน้ำตาติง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  นะคะ แล้วเวลาที่เห็นคุณน่ะสะเทือนใจใจเขาก็บางเนาะ เขาอาจจะแบบรอเหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่โทรศัพท์จะดัง คุณจะส่งข้อความมาไหม แต่เขาก็หยิบมาค่ะ อยากจะส่งแต่ก็แบบกลัวๆกล้าๆนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เปลี่ยนแปลงผีเสื้อ transformation ไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าคุณนะคะมาเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาหลาย ๆ อย่างนะคะ ด้วยอีกนัยหนึ่งเวลาอยู่กับใครอะ ไม่ใช่อยู่กับใครสิ อยู่กับใครก็ไม่เหมือนคุณ แบบอยู่กับคุณแล้วเหมือนแบบมันเหมือนมีผีเสื้อบินวนในท้องอารมณ์ที่แบบว่า เหมือนคนที่แบบว่าใจเต้นไม่เป็นจังหวะลักษณะประมาณแบบวูบวูบวาบวาบอะไรเงี้ยกับคุณนะคะ เวลาช่วงที่ไม่มีปัญหากันนะ คิดถึงเพลงอะค่ะ ไม่รู้ใครเคยส่งเพลงให้กันร้องเพลงให้กันด้วยป่ะเขายังอยากจะเดินทางไปทุกที่นะคะ กับคุณในความสัมพันธ์นี้บางคนดีลกับต่างชาติด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือบางคนก็อาจจะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร หรือถ้าไม่งั้นคือการเดินทางอะเดินทางไปด้วยกันนานๆนะคะ บางคนนะอยากจะกระโดดเข้ามาหาคุณจะแย่อยู่แล้วอ๋อมีคนแอบคิดนะว่า ถ้าเกิดแบบว่าความสัมพันธ์ไปได้ยาวๆเขาอยากที่จะแบบว่า มีคุณกับเขาที่แบบผลิต baby ด้วยกันเยอะๆเลย เพราะว่ากระต่ายลูกดก แต่เขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณจะใจเย็นพอหรือยัง แต่เขาอยากจะอยู่กับคุณไปนานๆนะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ คุณทำให้เขามาเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ You're the best thing that ever happened to me คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา I'm still haunted by my actions ยังหลอนกับพฤติกรรมไม่น่ารักของตัวเองในอดีตอยู่ I can't hate you because I love you แต่เขาไม่สามารถนะคะ เกลียดคุณได้หรอก เพราะว่าเขารักคุณ